อันนี้บ่แม่นว่ามันบ่ ตาย
ตายแล้วมึง เครื่องหยอดข้าว20แถว โดยช่างมืด มืดจริงๆมืดจนไม่มีความจะแจ้งเลย
เอาต้องเอาซื้อเขาไปนำเด้อ
หยอดข้าววันนี้ทำงานกับครอบครัว หยอดมาแล้ว20กว่าไร่หมดข้าวปลูก10ลูก สบายสบาย ปุ๋ยไม่ต้องใส่ เพราะใส่หมดไปแล้วรอบที่แล้ว
นอนนี่หนีเนาะ
รอบนี้ไม่มีเงินจะใส่ก็เลยไม่ใส่ ดูนะครับ นวัตกรรมใหม่ ผลิตโดยช่างมืด ข้าว เครื่องหยอดข้าว20แถวครับ ฮะ โอ้21โทษที ไม่ได้ทำเองอ่ะ อย่างนี้แหละ จำผิดจำถูก ดูนะครับหนักไม่หนักรถร้องปั๊บปั๊บเลย <laughs>
เออแล้วก็ขอปั๊บ
เอาไทยตกลาวนิดหน่อยมันมีทะลัด <laughs> ใครสนใจ นะครับก็มาว่าจ้างได้ รับประกันนะครับข้าวจะขึ้นไม่ขึ้นก็อยู่ที่พันธุ์ข้าว มาถ้าไม่ขึ้นก็หยอดใหม่เลย สนใจนะครับแช่ข้าวรอเลย หยอดข้าววันนี้นะครับได้เกี่ยวอีก3 เดือน รับประกันได้เกี่ยวแน่นอน ต้องถามก่อนนะว่าจะขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะครับตอนเนี้ยแต่ขึ้นแน่ๆตอนหยอดเสร็จ
ต้องได้ทะเบียนหัวหล่อเด้อ
<laughs> นี่นะครับสำหรับ ชาวนาที่สำหรับเกษตรกรนะครับที่ต้นทุน น้อยนะครับก็ ประยุกต์ใช้นะครับ อ๋อยุค 4.0 นะครับชาวนา นั่งไขว่ห้างทำนาได้เลยนะครับ ไม่ใช่ชาวนาชี้นะครับ อันนี้ชาวนาทำจริงนะครับ ชาวนาบางเจ้ากันนะครับเป็นชาวนาชี้นะครับอันนี้ชาวนาทำจริงนั่งไขว่ห้างขะบนรถเลย ไม่ใช่นั่งทำห้างนะครับ ฮะ โอ้ นี่นะครับลูกน้องทำนาแหม พอหลังจากหยอดเสร็จนะครับก็ ไปซื้อลูกบอลมาไว้ยิงนกได้เลย นะครับ นะครับวันนี้ก็ช่างมืดมี ผู้ช่วยเกษตรกรอยู่คนหนึ่งนะครับที่เหลือลาออกหมดแล้ว นะครับถ้า ชาวนาท่านไหนสนใจนะครับก็มาติดต่อสอบถามได้นะครับกับช่างตะเวนะครับ ครับก็ขอบคุณครับ